เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคาน
Welcome to ZENSE บันเทิง ได้เวลามาปลดล็อกความฮากันแล้วกับตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ กับบรรยากาศเบื้องหลังบริษัทฮาไม่จำกัดมหาชน
พระอะไรไม่ห่มจีวร
ภาพน้ำ
ถูกพระอะไรสีดำ
ฮัลโหล
ถูกพระอะไรมีอยู่หลายพระ
พระนั่งเรียงกันสวด
ถูก เก่ง
โถตาเอ้ย
ถูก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 เลย
ไม่น่าพาพี่มาถึงจุดนี้ มานั่งเถอะ
ซึ่งเทปนี้ยินดีต้อนรับนักแสดงอารมณ์ดีมากความสามารถน้องปิงปองตุ๊ดซี่ ที่จะมาสร้างความฮาแบบไม่มีแอป
เป็นอาชีวะเลยนี่แถวเมเจอร์แล้วเจโวนี่เขาจะต้องแบบใส่เสื้อแบบเสื้อเชิ้ตใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็ใส่แบบกางเกงยีนแล้วก็เดินเซอร์เซอร์เซอร์ตอนนั้นหนูเป็นตุ๊ดไม่ได้ หนูก็เซอร์เขาด้วย เพราะว่ากลับบ้านปุ๊บเนี่ยเราจะมาหน้าหยกไม่ได้เพราะว่าพ่อเราไม่ชอบ
เยี่ยมมากเลย
ใช่
แล้วเดินเข้าบ้านเจอพ่อนั่งอยู่อ้าวไอ้ตรงใจกลับมาแล้ว
พ่อดี
ไหนลูกเรียนไหนลูก
ดีพ่อไก่บ้านต้มยัง
เป็นผู้ชายก็หล่อนะ
ได้อยู่
เคยหลุดไหมเคยหลุดไหม
ไม่เคยหลุดเลยเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเหมือนสายสิญจน์เลยคือถ้าเราเข้าบ้านเราปุ๊บเหมือนเข้าสายสิญจน์นะเราต้องห้ามเป็นกระเทยของตกปุ๊บเฮ้ยอะไรตก
และด้วยความอารมณ์ดีและน่ารักของน้องปิงปองก็เข้าทางพี่ๆตัวแสบแห่งบริษัทฮาของเรา ทั้งปูทั้งอ่ำขำกันไม่หยุดต้องบอกเลยว่าเด่นๆเลยนะครับ
ต้องอยู่นี่อีดอกจิกแต่ผู้ชาย พ่อมันมองทะลุไปนู่น
อย่างนี้เลยลูก พ่อมันไม่ว่าเลยอะ
นี่ตาของขวาง หูตกตก น้ำลายเริ่มฟูมปาก ไปผ่านมาเริ่มกัด
พ่อเหมือนหมาเลยนะ
ก็อย่าไปทำตามสิลูก
เคิมมาก
ไหนล่ะเพื่อนพ่อ มึงเริ่มน่ากลัวขึ้น
แลกบัตรก่อนเฮีย ผมเป็นเจ้าของร้านนี้นะ เอากลางปาก เฮ้ยกูบอกอะไรไม่อยู่หยุดไม่หยุดใช่ไหม มึงไม่หยุดกันใช่ไหม ก็คือปกติอะเคยไปเจอกับพี่ๆนานาแก๊งเนี้ยแล้วเขาก็แกล้งเราอำเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าทำไมเราโดนกลั่นแกล้งจังแต่ว่ารอบเนี้ยมันเป็น feel แบบเล่นละครขุดเอาความสนุกสนานต่างๆแบบความโป๊ะปะโป๊ะปะให้ทุกคนได้ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอะเป็นเด็กแบบที่เพิ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับมีบทเอามาให้แต่ว่าลุงนานาก็คือสวบสับสวบสับก่อนถ่าย แต่พอเอาจริงก็ไม่เหมือนกับที่ซ้อมไว้แต่ก็คือพีคกว่าเดิมเราก็มีหน้าที่แบบ มานั่งร่วมฉากแล้วก็ขำไปเรื่อยๆอ่ะ
ฝากเทปแบบ fucking hero นะครับ
ทุกคนถ้าอยากดู ไม่ต้องรอให้สันติภาพบังเกิดแต่เราก็ดูรายการฮาไม่จำกัดได้ผมขอฝากไว้ด้วยปิดตาหลับแล้วก็ขับตานอน4 โมงเย็นแล้วออกจากเตียงแล้วเริ่มต้นชีวิตอีกตอนแต่ว่าฮาไม่จำกัดมีทุกตอนก็มาดูย้อนหลังหรือว่าอยู่สดได้ทุกตอน Yeah yeah.
โอ้ยขำไม่ไหวละ ขอพอสความฮาเอาไว้เท่านี้ก่อน แล้วเรามาหาแบบ non-stop แบบไม่ต้องกักตุนไปพร้อมกัน วันเสาร์ที่ 25 กรกฎาคมนี้ เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไป ทางช่องวันที่เดิมที่เดียวค่ะ